สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำมาม่าไข่ดาวไมโครเวฟกันนะครับ ขั้นตอนแรกเอาไข่ตอกใส่ถ้วย ตั้งเวลา เรามาแกะซองมาม่ากันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำร้อนมาเท ต้องระวังนะครับ ทีนี้ก็รอไข่ นี่นะไข่เสร็จแล้วนะครับ เราเอาไข่มากัน นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไข่ใส่ถ้วย เสร็จแล้วนะครับ และก็รอให้มาม่านิ่มนะครับ ถึงจะกินได้ นี่คือมาม่าไข่ดาวไมโครเวฟกันนะครับ ถ้าเส้นนิ่มแล้วเราก็สามารถกินได้ เพื่อนๆอย่าลืมไปฝึกทำกันนะครับ ช่วงนี้ต้องกักตัวอยู่บ้านนะครับ